หลังการเสียกรุงศรีอยุธยา สยามยังไม่ทันตั้งตัว พระยาตากสินมหาราชตั้งตนขึ้นเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี แต่พม่ายังไม่ยอมปล่อยให้สยามเข้มแข็ง พระเจ้าอังวะแห่งพม่าคิดการใหญ่ ตั้งใจจะทำลายสยามอีกครั้ง แผนศึกถูกวางไว้อย่างรอบคอบ ให้ทัพพม่าลงมาทางเชียงใหม่ และอีกทัพเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ เป้าหมายคือโอบล้อมตีกรุงธนบุรี สงครามครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา พม่าบังคับชาวมอญให้สร้างเส้นทางทัพ มอญถูกกดขี่ข่มเหง ครอบครัวถูกจับเป็นตัวประกัน ความโกรธสะสมกลายเป็นไฟแห่งการต่อต้าน พระยาเจ่งและผู้นำมอญลุกขึ้นเป็นแกนนำ มอญรวมกำลังซุ่มโจมตีทัพพม่าที่ท่าดินแดง ทหารพม่าถูกสังหารสิ้น มอญยึดอาวุธและโห่ร้องก้องป่า ไฟแห่งการกบฏลุกลามไปทั่วหัวเมืองมอญ เมืองเมาะตะมะและเมืองหงสาวดีถูกชิงคืน ข่าวการลุกฮือของมอญสั่นสะเทือนถึงกรุงธนบุรี ข่าวกบฏมอญไปถึงกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินทอดพระเนตรทัพเรือจากริมฝั่ง พระองค์ทรงพิจารณาโอกาสทอง พม่ากำลังติดศึกกับมอญ หากสยามรีบตีเชียงใหม่ จะตัดกำลังพม่าได้ พระองค์ทรงประชุมเหล่าแม่ทัพนายกอง เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีถวายความเห็น ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องรีบยกทัพขึ้นเหนือ พระเจ้าตากสินจึงประกาศคำสั่งศึก เสียงฆ้องกลองศึกดังสนั่นกรุงธนบุรี กองทัพหลวงออกจากกรุงธนบุรีโดยกระบวนเรือ เสียงกลองรัวสะเทือนลำน้ำเจ้าพระยา เรือรบหลวงแล่นเรียงรายเป็นกระบวนยาวเหยียด ธงชัยสีแดงโบกสะบัดท่ามกลางสายลม ชาวบ้านริมฝั่งพากันออกมาส่งด้วยความศรัทธา พระเจ้าตากสินประทับบนเรือพระที่นั่ง พระองค์ทอดพระเนตรไปยังท้องฟ้าอย่างแน่วแน่ เมื่อถึงเมืองตาก กองทัพหัวเมืองเหนือ20,000 นายมารวมตัว เจ้าพระยาจักรีนำทัพหน้าเข้าเฝ้า เสียงโห่ร้องกึกก้องปลุกขวัญทั้งกองทัพสยาม ขณะที่กองทัพสยามรวมพลที่เมืองตาก ข่าวร้ายเดินทางมาถึง อาแซวุ่นกียกทัพใหญ่ลงมาปราบมอญ พวกมอญแตกพ่ายถอยหนีลงใต้ พระเจ้าตากสินทรงวิตกหนัก หากพม่าตามมาถึงชายแดนสยามจะเกิดภัยใหญ่หลวง แต่หากละทิ้งเชียงใหม่ก็เท่ากับเสียโอกาสทอง พระองค์ทรงประชุมเหล่าแม่ทัพในกองอีกครั้ง เจ้าพระยาจักรีเสนอให้ตีเชียงใหม่ทันที พระเจ้าตากสินพยักพระพักตร์อย่างเด็ดเดี่ยว คำสั่งศึกถูกประกาศ กองทัพเคลื่อนสู่ลำปางทันที กองทัพเจ้าพระยาจักรีเคลื่อนเข้าสู่ลำปาง ชาวเมืองมองดูด้วยความลังเล พระยาจ่าบ้านและพระยากาวิละถูกบังคับให้อยู่ฝ่ายพม่า แต่ในใจยังคงภักดีต่อสยาม เมื่อเห็นกองทัพสยามมีกำลังเข้มแข็ง ทั้งสองตัดสินใจหันกลับมาหาพระนคร พระยาจ่าบ้านคุกเข่าถวายสัตย์ต่อเจ้าพระยาจักรี พระยากาวิละก้มศีรษะประกาศสวามิภักดิ์ต่อสยาม กองทัพสยามได้พันธมิตรที่ชาวเมืองเชื่อถือ ลำปางกลายเป็นฐานสำคัญในการตีเชียงใหม่ กองทัพสยามยกจากลำปางมุ่งหน้าสู่ลำพูน แม่น้ำปิงทอดยาวขวางเส้นทางเบื้องหน้า กองทัพพม่าตั้งค่ายสกัดริมฝั่งแม่น้ำ พลธนูพม่าขึงคันศรเตรียมพร้อม เจ้าพระยาจักรีสั่งตั้งค่ายประชิด เสียงกลองรบดังลั่นป่า ทหารสยามโถมเข้าตีค่ายพม่าด้วยความฮึกเหิม เสียงปืนไฟและดาบปะทะกันกึกก้อง ศึกดำเนินอยู่หลายวันอย่างดุเดือด ฝุ่นควันและเสียงร้องก้องสะท้อนทั่วลำพูน ข่าวศึกที่ลำพูนถึงพระเจ้าตากสิน พระองค์รีบเสด็จนำกองทัพหลวงเข้ามา ช้างศึกหลายเชือกเคลื่อนตามพระราชา เสียงค้องกลองดังสถานไปทั้งป่า กองทัพสยามรวมกำลังกับทัพเจ้าพระยาจักรี ขวัญใจของทหารเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล พระองค์ทอดพระเนตรแนวค่ายพม่า แสงเพลงส่องประกายสะท้อนพระพักตร์เข้มแข็ง คำสั่งล้อมเมืองเชียงใหม่ถูกประกาศ เสียงโห่ร้องสนั่นทั่วกองทัพ กองทัพสยามเคลื่อนสู่กำแพงเชียงใหม่ ค่ายล้อมถูกสร้างรอบเมืองทั้งสามด้าน คูน้ำและแนวไม้ขวากขุดขึงอย่างมั่นคง พระเจ้าตากสินห้ามตีพร้อมกันทุกด้าน ทรงให้เลือกเจาะทีละด้านเพื่อความรัดกุม เจ้าพระยาจักรีเริ่มขุดคูประชิดกำแพง ปืนใหญ่ถูกวางเรียงรายประจุค่าย พม่าพยายามตีโต้แต่พ่ายถอย ชาวเมืองเชียงใหม่ลอบหนีออกมาหากองทัพสยาม กองทัพสยามได้รับกำลังคนเพิ่มทุกวัน พม่านำทัพออกมาตั้งค่ายประชิด พวกเขาพยายามตีโต้ค่ายสยามหลายครั้ง แต่ทุกครั้งถูกผลักกลับด้วยความสูญเสีย เสียงโห่ร้องของทหารสยามดังก้อง ศึกดำเนินทั้งกลางวันและกลางคืน ค่ายพม่าเริ่มอ่อนแรงและขวัญเสีย ชาวเมืองเชียงใหม่ที่ซ่อนตัวในป่าเริ่มออกมาช่วยสยาม ผู้คนหลั่งไหลเข้าค่ายสยามไม่ขาดสาย ขวัญกำลังใจฝ่ายสยามพุ่งสูงสุด กำแพงเมืองพม่าถูกบีบคั้นจากทุกด้าน
ข่าวด่วนมาถึงลำพูนจากเมืองตาก พม่ายกทัพตามครัวมอญเข้ามาทางด่านนาเกาะดอกเหล็ก ผลนับพันกำลังเคลื่อนเข้าสู่แดนสยาม พระเจ้าตากสินทรงรับสารด้วยพระพักตร์เคร่งเครียด ทรงตระหนักว่าศึกกำลังบีบมาจากทั้งเหนือและใต้ พระองค์สั่งให้แบ่งกองทัพออกไปสกัดพม่า เจ้ารามลักษณ์ได้รับหน้าที่นำทัพ 1,800 นาย เสียงกลองศึกดังขึ้นอีกครั้ง กองทัพเคลื่อนลงสู่จอมทองด้วยความเร่งรีบ สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งกว่าเดิม พม่าตามครัวมอญเข้ามาถึงอุวาวัว การปะทะเกิดขึ้นกลางหุบเขา พม่าส่งแม่ทัพจักไกวอเข้าตี มอญตอบโต้ด้วยปืนและหอก จักไกวอถูกยิงสิ้นกลางสมรภูมิ พม่าพ่ายแตกกระจัดกระจาย ครอบครัวมอญรีบหนีเข้าสู่แดนไทย ข่าวชัยชนะเล็กๆนี้ถึงเมืองตาก พระเจ้าตากสินทรงโล่งพระทัยบางส่วน แต่ยังไม่อาจประมาทศึกใหญ่ที่เชียงใหม่ ครัวมอญทยอยเข้ามายังค่ายสยามจำนวนมาก เสียงร่ำไห้ปนกับเสียงโห่ร้องแห่งความโล่งใจ พระเจ้าตากสินทรงรับครัวมอญอ้วยเมตตา พระองค์โปรดให้ตั้งด่านรับคนทั้งสองทาง ด่านท่าดินแดงกับด่านเมืองตากคอยต้อนรับครอบครัวมอญ ชาวมอญก้มกราบน้ำตานองหน้า พระเจ้าตากสินทรงประทานอาหารและที่พัก ขวัญกำลังใจมอญและสยามเชื่อมโยงเป็นหนึ่ง ทุกคนร่วมหวังให้เชียงใหม่แตกโดยเร็ว เสียงสวดขอพรดังทั่วค่ายสยามยามค่ำคืน เจ้าพระยาจักรีเร่งตีค่ายพม่าที่ตั้งริมแม่น้ำพิง การรบดำเนินอย่างดุเดือดหลายวัน เสียงปืนใหญ่สยามกึกก้องสะเทือนผืนแผ่นดิน ค่ายพม่าถูกตีแตกทีละส่วน ศพทหารล้มรายรอบลำน้ำ ค่ายสยามขยับใกล้กำแพงเชียงใหม่มากขึ้น พระเจ้าตากสินเสด็จมาถึงสมรภูมิ พระองค์ทอดพระเนตรศึกอย่างใกล้ชิด พระพักตร์เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ศึกใหญ่ใกล้ถึงจุดตัดสิน กองทัพสยามตั้งค่ายล้อมเมืองเชียงใหม่ทั้งสี่ทิศ ปีกากางออกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ปืนใหญ่ถูกติดตั้งรอบเมือง เสียงกลองศึกดังทุกยาม พม่าภายในเมืองเริ่มขาดเสบียง พยายามตีโต้แต่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชาวเมืองที่อดอยากแอบหนีออกมา พวกเขามาหาสยามด้วยความหวัง กำลังพลฝ่ายสยามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การล้อมบีบเมืองเชียงใหม่ให้ใกล้แตก เจ้าพระยาสุรศรีนำทัพเข้าตีค่ายพม่าหน้าประตูท่าแพ การรบปะทะอย่างรุนแรง ปืนใหญ่สยามถล่มแล้วป้องกันพม่า กำแพงบางส่วนพังทลาย พม่าพยายามตั้งแนวใหม่ แต่ทัพสยามโถมเข้าติดพันไม่หยุด เสียงโห่ร้องสะท้านทั่วสนาม ค่ายพม่าหน้าประตูท่าแพแตกพ่าย ธงชัยสยามถูกปักบนแนวค่าย สัญญาณแห่งชัยชนะเริ่มปรากฏ ค่ายพม่าทั้งตะวันตกและท่าแพถูกตีแตก ข่าวนี้ถึงพระเจ้าตากสินทันที พระองค์ตบพระเพลาตรัสด้วยความโล่งพระทัยว่า ครั้งนี้จะว่าใครเก่งกว่ากันได้อย่างไร ภายในเมืองเชียงใหม่ ความสิ้นหวังปกคลุม โปสุพลาและโปมยุงงวนตัดสินใจถอยหนี พวกเขาพาผู้คนหลบออกทางประตูช้างเผือก กองทัพสยามไล่ติดตามไม่หยุด เสียงกรีดร้องและคมดาบดังก้องราตรี เชียงใหม่ถูกทิ้งร้างจากพม่าในคืนนั้น
รุ่งเช้า พระเจ้าตากสินเสด็จเข้ากรุงเชียงใหม่ กระบวนพยุหยาตราเข้าสู่เมืองด้วยความสง่างาม ช้างเชียงใหม่หมอบกราบรับเสด็จ ธงชัยสยามโบกสะบัดเหนือกำแพงเมือง พระเจ้าตากสินเสด็จประทับกลางท้องพระโรง เหล่าท้าวพระยาทั้งหลายมาเฝ้า พระองค์โปรดแต่งตั้งพระยาจ่าบ้านเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ พระยากาวิละเป็นเจ้านครลำปาง บ้านเมืองล้านนากลับคืนสู่อาณาจักรสยาม เสียงโห่ร้องแห่งความปลื้มปีติสั่นสะท้านทั่วเมือง ชัยชนะที่เชียงใหม่ทำให้พม่าสูญเสียกำลังมหาศาล ปืนใหญ่กว่า 2,000 กระบอกตกอยู่ในมือสยาม ม้าและอาวุธจำนวนมากถูกยึด แต่ที่สำคัญยิ่งคือความมั่นใจของกองทัพ พระเจ้าตากสินทรงปลื้มพระทัยอย่างยิ่ง การตัดสินใจเสี่ยงครั้งนี้บรรลุผล พม่ายังไม่ทันรวมพลใหญ่ สยามก็ตัดกำลังได้ก่อน ล้านนากลับคืนสู่สยามโดยสมบูรณ์ ผู้คนหลั่งน้ำตาแห่งความสุข แผ่นดินสยามหายใจได้อีกครั้ง พระเจ้าตากสินประทับอยู่เชียงใหม่เพียง 7 วัน จากนั้นรีบเสด็จกลับตากเพื่อเตรียมรับศึกใต้ เจ้าพระยาจักรีได้รับมอบหมายให้อยู่จัดการเมืองเชียงใหม่ พระองค์สั่งให้เกลี้ยกล่อมผู้คนในล้านนากลับบ้าน เมืองแพร่ เมืองน่านล้วนเข้ามาสวามิภักดิ์ อาณาจักรสยามขยายขอบขันธสีมาอีกครั้ง พระเจ้าตากสินแสดงถึงวิสัยทัศน์อันกล้าแกร่ง ชัยชนะครั้งนี้ตัดกำลังพม่าได้สำเร็จ ล้านนากลับคืนสู่สยามตั้งแต่ปีมะเมียพ.ศ. 2317 เป็นต้นมา เรื่องราวแห่งพระเกียรติประวัติยังสืบสานตราบทุกวันนี้